ท่านผู้ชมคะโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนา กรมการพัฒนาชุมชนนะคะได้ดำเนินโครงการมาระยะหนึ่งแล้วนะคะโครงการนี้มีผู้เข้าร่วมเกือบ สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือนค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะและสิ่งที่จะได้รับจากโครงการนี้เป็นอย่างไรมาสอบถามจากอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนท่านสุทธิพงษ์จุลเจริญสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนโครงการนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โครงการนี้ถือว่าประสบความสำเร็จมากครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยการดำเนินการก็ก้าวหน้าไปเกือบจะเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญที่สุดเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยมีความนิยมชมชอบ แล้วก็อยากจะเข้าร่วมโครงการกันเป็นจำนวนมาก
ต่างจังหวัดมีคนพูดถึงกันเยอะ
ใช่
บางจังหวัดเนี่ยบอกว่าโครงการโคกหนองนาในหลวง
ครับใช่ฮะเพราะว่าพี่น้องประชาชนรวมทั้งพวกเราทุกคนต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ท่านเนี่ยทรงพระราชทานภาพฝีพระหัตถ์พี่น้องประชาชนก็ยิ่งมีกำลังใจแล้วก็มีความมั่นใจว่าการที่จะน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมาใช้เนี่ยเป็นเรื่องที่ดีนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านทรงพระราชทานภาพฝีพระหัตถ์
ค่ะ
เกี่ยวกับการประยุกต์มาสู่โคกหนองนามก็สร้างความมั่นใจแล้วก็พอพี่น้องประชาชนเนี่ยได้มาเข้าร่วมโครงการทำให้เขาเห็นความชัดเจนว่าชีวิตของมนุษย์เนี่ย
ค่ะ
อยู่โดยไม่พึ่งพาสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยู่ไม่ได้ทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยมันจะมีการปรับเปลี่ยนพื้นที่ให้เป็นพื้นที่ที่กักเก็บน้ำที่เราเรียกว่าคลองไส้ไก่เรียกว่าหนองน้ำแล้วยังจะมีพื้นที่สำหรับเป็นโคกเป็นที่ดอนเนี่ยเพื่อที่จะปลูกป่าห้าระดับนะครับหรือป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างผมไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับกับท่านพลเอกนเรนทร์สิริภูบาลท่านผู้บัญชาการทหารพัฒนานะครับ
ค่ะ
เยี่ยมพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยทำยังไม่เสร็จก็สวยไปดูที่ทำเสร็จแล้วโอ้โหยิ่งแบบเหมือนสวรรค์เลยเหมือนมีรีสอร์ทอยู่ในชีวิตของตัวเองเลยเช่นที่วัดวังอ้อ
ค่ะ
ของพระอาจารย์สุขุมที่อุบลเนี่ยทางกรมการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็เอางบส่วนหนึ่งเนี่ยไปสนับสนุนท่านเพื่อทำพื้นที่ของท่านเนี่ยให้มีความสมบูรณ์แล้วก็กลายเป็นศูนย์ฝึก
ค่ะ
อบรมพี่น้องประชาชนคนที่อุบลเนี่ยมีสมัครเข้าร่วมโครงการเนี่ยเฉพาะอุบลจังหวัดเดียวเนี่ยเกือบ สี่พัน ครัวเรือน
จากทั้งหมดประมาณ สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือน
ครับ
คือต้องบอกท่านผู้ชมว่าโคกหนองนาเนี่ยไม่ใช่ว่าแค่ไปขุดไปขุดไปขุด
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ก่อนที่จะเริ่มลงมือขุดหรือว่าพัฒนาพื้นที่เนี่ยคุณต้องไปเรียนรู้นะคะที่คุณจะมีความรู้เรื่องของกสิกรรมธรรมชาติก่อน
ใช่ครับแล้วก็สามารถน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ที่มีมากกว่า สี่สิบ ทฤษฎีเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในพื้นที่ตัวเองด้วยเช่นเรื่องการบริหารจัดการน้ำการบริหารจัดการดิน การบริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะกับพืชชนิดต่างๆ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามีการวางแผนที่จะสร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชีวิตลูกหลานด้วยการปลูกไม้ยืนต้นด้วยการบำรุงดินนะฮะให้ดินเนี่ยดีอย่างถาวรการที่ดินจะดีอย่างถาวรคือการไม่ใช้เคมีน้ำก็จะไม่ท่วมน้ำก็จะไม่แล้ง
น้ำไม่ท่วมเพราะว่ามีแหล่งที่กักเก็บน้ำ
ครับ
ไม่แล้งก็เพราะว่าคุณมีน้ำที่กักเก็บไว้แล้ว
ใช่แล้วก็มีไม้ยืนต้นที่จะเป็นธนาคารน้ำใต้ดิน
ที่ท่านอธิบดีบอกไปทั้งหมดเนี่ยคือผู้ที่เข้าอบรมในโครงการ สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือนเนี่ยต้องไปเรียนต้องไปรู้จริง
ใช่ครับ
และพอคุณรู้จริงทำเป็นและปฏิบัติได้เนี่ยรายได้ก็มีกลับเข้ามาในอนาคต
ครับคือขั้นต่ำที่สุดทุกคนทุกครัวเรือนที่เข้าร่วมเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีกินมีใช้คือสามารถเลี้ยงดูตัวเองได้
ค่ะ
สามารถมีความมั่นคงในชีวิตได้แล้วก็จะพัฒนาต่อไปเป็นสังคมที่เกื้อกูล
ค่ะ
มันก็จะมีความสุขความรักความสามัคคีที่เกิดขึ้นในพื้นที่เนี่ย มันก็จะกลายเป็นจุดเริ่มต้นทำให้คนรวมกลุ่มกัน เพื่อที่จะช่วยกันนำผลผลิตเนี่ยมาแปรรูปหรือนำไปจำหน่ายต่อไป
คือวันนี้ต้องบอกว่าเกือบ สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือนที่เข้ามาในโครงการนี้เนี่ยต้องผ่านการฝึกอบรมแล้วก็กลับไปทำ
ครับ
มีตั้งแต่ระดับครัวเรือนระดับตำบล
ในระดับครัวเรือนเราให้การปรับปรุงพื้นที่ หนึ่งถึงสาม ไร่ชีวิตมีความสุขครอบครัวมีความสุขไม่เดือดร้อน
ครัวเรือนคุณก็จะปลอดจากสารเคมี
ใช่ระดับตำบลก็แตกต่างกันที่พื้นที่เพื่อเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยมันเป็นปรัชญาที่ทำให้คนเนี่ยร่ำรวยตั้งแต่ขั้นตัวเองมีกินมีใช้อุดมสมบูรณ์เนี่ยถือว่าร่ำรวยละแต่ว่าไอ้ร่ำรวยในเชิงทุนนิยมต่อมาเนี่ยก็สามารถเกิดขึ้นได้
ค่ะ
ถ้าพี่น้องประชาชนเนี่ยรวมกลุ่มกันวางแผนการผลิตแล้วก็เอาผลผลิตเนี่ยมารวมกันในการที่จะแปรรูปในการที่จะทำให้มันมีมูลค่าเพิ่มแล้วก็ขายสู่ท้องตลาด
ค่ะ ที่สำคัญคือเรื่องของการตลาดนะคะโคกหนองนาพอชอเนี่ยเข้าไปช่วยเหลือเรื่องของการทำตลาด
ครับ
การหาแหล่งรับซื้อ
เราเนี่ยทำงานเป็นภาคีเครือข่ายเช่นเราร่วมกับมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติ
ค่ะ
เราร่วมกับสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังเราร่วมกับศิษย์เก่าวิศวะขอนแก่นเรามีภาคีเครือข่ายที่เป็นภาคมูลนิธิที่เกี่ยวโยงกับการค้าปลีกค้าส่ง
ค่ะ
อย่าง Earth Safe เนี่ยนะเขาก็วางมาตรฐานในการที่จะนำผลผลิตทางการเกษตรทั้งที่แบบเป็นขั้นต้นที่เป็นสินค้าเกษตรปลอดภัยหรือแปรรูปเนี่ยเข้าสู่
ค่ะ
modern trade ได้ที่สำคัญภาคีเครือข่ายที่เป็นพี่น้อง โอท็อป บวกกับเรามีภาคีเครือข่ายที่เป็นภาคประชาชน ในเรื่องของบริษัทประชารัฐรักษามัคคี
ค่ะ
ซึ่งมีอยู่ทุกจังหวัด ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาจะมาช่วยเรา
ค่ะ
ในแง่ของการที่จะรวบรวมเอาผลผลิตเนี่ยไปสู่ตลาดไปสู่ผู้บริโภค
ค่ะ
โดยที่ผู้ผลิตเนี่ยไม่ถูกเอาเปรียบพี่น้องที่เข้ามาร่วมจะได้รับการดูแลตั้งแต่ต้นน้ำคือการให้ความรู้การปรับปรุงพื้นที่จนกระทั่งถึงสามารถส่งผลิตภัณฑ์ของตัวเองเนี่ยไปขายให้กับผู้บริโภคในเมืองใหญ่
ค่ะ ท่านผู้ชมคะเท่ากับว่าโครงการนี้เนี่ยจะให้เริ่มต้นตั้งแต่ให้ความรู้ตั้งแต่ต้องไปอบรมก่อนนะคะมีการปรับพื้นที่ให้รวมไปถึงพอคุณทำการเกษตรก็ต้องเป็นเกษตรปลอดสารเคมีพอถึงช่วงของการตลาดเนี่ยก็จะมีเครือข่ายนะคะที่จะรับสินค้าเหล่านั้นไปขายไปกระจายนะคะเพื่อให้ตลาดนั้นกว้างมากขึ้นท่านอธิบดีคะโครงการนี้สิ่งที่มุ่งหวังคืออะไร
เรามุ่งหวังทำให้เกิดสังคมที่มีความสมดุล มีคุณภาพชีวิตที่ดี สามารถช่วยเหลือตนเองได้ พึ่งพาตนเองได้ เป้าหมายที่สำคัญอันดับต่อมาก็คือว่าทำให้สิ่งแวดล้อมของประเทศเราเนี่ยดีขึ้น เราจะมีต้นไม้ยืนต้นเนี่ยไม่น้อยกว่า สิบ ล้านต้น
ค่ะ
ใน สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือนเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันก็ดีขึ้น เราจะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์เพิ่มมากขึ้นเนี่ยเกือบเกือบเป็นแสนไร่นะเราจะลดในเรื่องของการใช้สารเคมีในพื้นที่ สองหมื่นห้าพัน ครัวเรือนเนี่ยเราตั้งเป้าไว้ว่าต้องกักเก็บน้ำได้ประมาณสัก หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านลูกบาศก์เมตร
หนึ่งร้อยสี่สิบห้าล้านลูกบาศก์เมตร
ใช่ เป็นอ่างเก็บน้ำประจำครัวเรือน
ค่ะแสดงว่าโคกหนองนาเนี่ยนอกจากจะได้คุณภาพชีวิตในชุมชนเรื่องของเศรษฐกิจปากท้องแล้วสังคมในชุมชนดีขึ้นสิ่งที่ได้อีกประเด็นที่สำคัญก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนั่นเอง
ครับ
จะมีต่อไปในปีถัดๆไปไหมคะ
รัฐบาลโดยกระทรวงมหาดไทยเนี่ยก็ให้ความเห็นชอบอย่างงบปี สองห้าหกห้า เนี่ยรัฐบาลก็จัดสรรงบประมาณให้กรม เราตั้งใจทำทุกปี
ค่ะ
จนกว่าทุกครัวเรือนเนี่ยจะสามารถน้อมนำเอาทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาเนี่ยไปสร้างความมั่นคงมั่งคั่งให้กับชีวิตตัวเอง
ค่ะ
และสิ่งแวดล้อม ท่านที่สนใจนะท่านไปที่สำนักงานพัฒนาการจังหวัด หรือไปที่อำเภอนะครับไปพบท่านพัฒนาการอำเภอแจ้งชื่อลงสมัครไว้ได้เลยนะครับส่วนท่านที่พอมีกำลังไม่ต้องรอเงินงบประมาณของรัฐบาลไปช่วยเนี่ยท่านไปดูได้เลยในทุกจังหวัดนะครับที่เขาทำโคกหนองนาอยู่แล้วเนี่ยท่านเข้าไปเรียนรู้เข้าไปศึกษาเข้าไปดูแล้วก็ลงมือทำไปเลยไม่ต้องรอรับรองว่าถ้าทำแล้วเนี่ยท่านจะมีสวรรค์ครอบครองอยู่ในตัวเองได้ช่วยภาวะโลกร้อนลดลงชีวิตของเรามีความสุขนะครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
ขอบคุณค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่ได้ร่วมโครงการนี้นะคะถ้าต้องการร่วมโครงการทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนานะคะก็สามารถลงชื่อไว้ได้ตามที่ท่านอธิบดีบอกไปค่ะ